เอาไงลูก อร่อยเหรอ อร่อยไหมคะ อลิส อร่อยไหมลูก ว้าว อะไรเอ่ย วันนี้กินอะไรเอ่ย แบ่งกับป๊าไหม โอ้ อร่อยเหรอคะ อร่อยไหม กินเรากินก่อนเร็ว อร่อยไหมคะ โอ้โห แพนเค้กเนาะ กินแพนเค้กผสมคีนัวเนาะ แพนเค้กผสมธัญพืชคีนัวเนาะ แพนเค้กผสมคีนัว
อ้าวต้องกดเหรอ
ว้าว